สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านตอนนี้นะคะ ตุ๊กอยู่หน้าแปลง B หนึ่ง ค่ะ ที่ดินแบ่งขายบ้านสวนคลอง สิบสี่ องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ แปลงนี้ค่ะเนื้อที่ สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสาม ตารางวาค่ะ เสนอขายราคาตารางวาละ เจ็ดพัน บาทนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจและชื่นชอบแปลงนี้นะคะ ได้ทั้งสดและผ่อนเลยค่ะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขนะคะ กรณีซื้อสดนะคะ แปลงนี้รอโฉนด เจ็ด เดือนค่ะ แต่ถ้าซื้อผ่อนนะคะ จองพร้อมทำสัญญา ห้าหมื่น บาทเข้าใช้ประโยชน์ได้ทันทีค่ะ ตัวอย่างของแปลงข้างในนั้นนะคะ แปลง B หก นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูแปลงข้างในกันเลยค่ะ แปลงนี้นะคะ B หนึ่ง ค่ะ อยู่ใกล้กับ Bitter Sweet นครนายกนะคะ อยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเข้ามานะคะ สอง กิโลเมตรนะคะ อยู่ช่วงกิโลเมตรที่ สามสิบห้า ค่ะ อยู่ใกล้กับตลาดต้นไม้ไก่คู่นะคะ ใกล้อุทยานไม้ใหญ่ ใกล้มสวองครักษ์นะคะ ใกล้ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะคะ การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้นะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อหาตุ๊กค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณค่ะ